ครับผม ก็มา พบกับช่องเลขนาคราชนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยครับผมของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผมแล้วก็ปล่อยต่องวดนะครับผม คลิปตะกี้นี้ครับผมทำส่งไปนะครับลืมใส่ ผลต่องวดนะครับทำใส่ ให้ต่องวดนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมความสะเพร่าของเลขนาคราชเองแหละครับผม ก่อนมาดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชทาง ช่องทางเดียวครับผมทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์ แนะนำบอกต่อ จงมีแต่ ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับมีโชคมีลาภมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ รวยรวยรวยครับผม มาดูผลกันเลยนะครับ เฉพาะกิจครับผมผลที่ออกนะครับ94380 เข้าลูดบน4ครับผมเข้าลูดล่าง8ครับ ดีใจด้วยนะครับกาชาดครับผมที่ผลที่ออก84749เข้าที่ลูด9ครับผมบนครับ เข้าที่ลูด9ล่างครับผม พิเศษครับผมผลที่ออก98178นะครับเข้าไปที่1บนครับลูด1บนนะครับเข้าไปที่ ลูด8บนครับเข้าไปที่ลูด8ล่างครับดีใจด้วยนะครับ3เด้งนะครับ4เด้งนะครับเข้าตัวเจาะ18ครับผม ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก20965นะครับเข้าตัวลูดนะครับ5ล่างครับผมเข้าตัวลูด6ล่างครับผมเข้าตัวเจาะ56ล่างครับผมดีใจด้วยนะครับ3เด้ง4เด้งอีกแล้วครับผม VIP ครับผมผลที่ออก61494หลุดนะครับ VIP ต้องกล่าวคำว่าขออภัยครับผม ก็มาดูผลต่องวดแล้วก็มาดูของวันที่28กันเลยครับ ตามนี้เลยนะครับผมแคปเอาได้เลยนะครับและนำไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นนะครับผม เมื่อมั่นใจแล้วค่อยนำไปลงทุนนะครับผม ยังไงก็ขอ FC ทุกท่านมีโชคมีลาภ มีเงินมีทองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโชคดีครับผม สวัสดีครับ